เรามีตัวอย่างของเทคโนโลยีที่คนไทยของเราได้พัฒนามา 10 กว่าปีนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ คนไทยเราควรจะได้รู้จักแล้วก็หันมาใช้เทคโนโลยีอันนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์ป้องกันปัญหาสุขภาพ แล้วก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้ผมได้เชิญ ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้นะครับ นะคือนายแพทย์วิรชัดกิตติรัตน์ไพบูลย์นะครับ ได้มาให้ความรู้กับพวกเราในสภาทอล์คด้วยครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติในสภานี้ทุกท่านนะครับผม วันนี้ถือโอกาสเข้ามา พูดคุยนวัตกรรมไทย ที่มาจากภาคพื้นเกษตรจริงๆนะครับโดยการที่เอาของเหลือใช้จากการเกษตรมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์จริงๆแล้วพลาสติกเนี่ยมันมาจาก petroleum base มาจากน้ำมันครับ
ครับ
ทุกชิ้นของพลาสติกเนี่ยมีสารก่อมะเร็ง นะครับและก็มีสารพิษอยู่ในนั้น เรากินอาหารจากพลาสติกทุกวันกล่องโฟมที่ใส่อาหารกล่องพลาสติกที่ใส่อาหารแก้วกาแฟที่เป็นพลาสติกเราดื่มกาแฟทุกวันเนี่ย ทำให้เราเป็นมะเร็ง วันนี้มะเร็งเป็นการตายอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับแล้วเป็นการตายอันดับหนึ่งของโลกละเรากินทุกวันก็สะสมมะเร็งทุกวันเราถึงไม่อยากให้ใช้พลาสติกกับอาหารเลยนะครับอีกอันหนึ่งที่บอกก็คือตัวพลาสติกเองเนี่ยเมื่อเราใช้แล้วเราทิ้งไปเนี่ยมันใช้เวลาย่อยสลายถึง450ปีเราไม่รู้นะครับว่ามันย่อยตอนไหนแต่เราเห็นว่าสักปีที่20เนี่ยมันเริ่มจะแตก จากพลาสติกอันใหญ่ๆนี่เป็นอันเล็กๆที่เรียกว่าไมโครพลาสติก นะครับไอ้ไมโครพลาสติกเนี่ยมันเล็กๆพวกนี้มันมีสารก่อมะเร็งอยู่ในนั้นละแล้วมามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นพอมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราหายใจไปตอนไหนก็ไม่รู้เรากินเข้าไปตอนไหนก็ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ในอวัยวะในร่างกายหมดเลย
โอ้
เรามีผลสำรวจที่อเมริกานะครับผลสำรวจออกมาว่าในอุจจาระของมนุษย์เนี่ยตอนนี้เราพบอยู่ 33% ตรวจ100 คนเจอ 33 คนที่มีไมโครพลาสติกในอุจจาระ แสดงว่ามันอยู่ในร่างกายของเราทุกวันทุกวัน เราถึงหาวิธีว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ทานอาหารจากพลาสติกบ้านเราประเทศไทยเนี่ยเราเป็นบ้านเกษตรท่านในหลวงรัชกาลที่9พูดเสมอครับว่าเทคโนโลยีที่ดีที่อยากจะเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยควรจะเป็นนวัตกรรมที่มีพื้นฐานจากการเกษตรเราเริ่มเอาฟางข้าวครับ เอาชานอ้อยเอาผักตบชวา เอาเยื่อเอาใยของข้าวโพดเอาต้นข้าวโพดมาทำบรรจุภัณฑ์แบบนี้แหละครับข้อดีของถ้วยจานแบบนี้ข้อที่หนึ่งเลยคือเราไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่ามาทำนะครับเราเยื่อที่มีอยู่เราเยื่อพวกนั้นไม่ต้องเผา นะครับเอามาสามารถมาทำต่อได้เลยของตัวนี้เราพัฒนาให้ใส่น้ำได้ ใส่น้ำร้อนได้ ใส่ไมโครเวฟได้ ตอนนี้ใส่เตาอบก็ได้ ตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ เราเอาตัวนี้ให้ต้มได้ด้วย เวลาเข้าป่าสามารถต้มได้เลยนะครับ แล้วเมื่อต้มได้เนี่ยทิ้งไปในป่ามันก็ย่อยสลาย เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ภายใน 45 วัน นะ
สลายหมดเลยใช่ไหม
สลายหมดเลยสลาย 100% เลยครับนะครับ
ตอนนี้เรามีตัวอย่างที่แทนโฟมได้ทั้งหมดไหมครับ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราเริ่มทำมา พวกเราทราบไหมครับว่าทุเรียนเนี่ยครับตรงเปลือกทุเรียนเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีมากๆ สมัยก่อน ผู้ใหญ่จะบอกเรานะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กลิ่นทุเรียนติดมือเนี่ยให้เอาน้ำเทใส่พูทุเรียน แล้วเอามือไปล้างในพูทุเรียนกลิ่นทุเรียนก็จะหายนะครับ ถ้าเรา กลิ่นทุเรียนติดปากเอาน้ำใส่ในพูทุเรียนแล้วบ้วนปาก กลิ่นทุเรียนในปากก็จะลดลงนะครับ เราก็เลยเอาเปลือกทุเรียนส่วนนั้นเอาส่วนสีเขียวออกสีขาวนี่ครับมาทำเป็นกล่องใส่ทุเรียนไว้ส่งออกนะครับ กล่องนี้ก็ช่วยกลบกลิ่นทุเรียนไม่ให้เหม็น แล้วก็ส่งออกได้ พวกนี้สามารถพัฒนาต่อยอดให้เกิดแบบนี้ได้ในกระบวนการที่เราทำงานนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีตัวใหม่ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เราทำเราสามารถผลิตเยื่อตัวนี้ ที่ซับน้ำมันได้ ทอดไข่เจียวมาเอาใส่ในนี้ปุ๊บมันจะดูดน้ำมันไปเลย อยู่ในจานตัวนี้
โอ้
นะครับ แล้วก็ทำให้ไม่มีน้ำมันไม่ต้องเอาทิชชู่ซับนะครับสาวๆสวยๆไม่ต้องเอาทิชชู่ซับสามารถดูดน้ำมันไปได้เลย กล่องพวกนี้ก็สามารถทำได้ และเรายังพัฒนาต่อ ไปถึงการเป็นภาชนะทางการแพทย์นะครับภาชนะทางการแพทย์เหล่านี้ช่วงโควิดเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก ต้องใส่ชุดอวกาศเข้าไปเก็บในห้องทางการแพทย์นะครับ ถ้าทำเหล่านี้ใช้แล้วทิ้งเลย แล้วย่อยสลาย 100% แล้วก็ไม่ต้องกลัวติดเชื้อซ้ำด้วย เพราะว่าใช้แล้วทิ้งไม่ต้องขนไปล้างอีกทีนึง ไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ พอเราเริ่มทำให้ศิริราชใช้ที่จุฬาใช้รามาใช้ ตอนนี้กระจายใช้ไปเรื่อยๆ แล้วลดต้นทุน และก็ลดปัญหาของประเทศ และลดปัญหาของผู้ป่วย ลดปัญหาของหมอไม่ต้องไปติดเชื้อจากคนไข้ ลดปัญหาการติดเชื้อภายในโรงพยาบาลด้วย เกษตรบ้านเรายังมีของเหลือใช้อีกเยอะมาก ถ้าเราไปสร้างนวัตกรรมต่อยอดใส่เทคโนโลยีเข้าไป สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในโลกต่อไปอีกมหาศาล แล้วคนไทยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องประกันราคาข้าวอย่างเดียว นอกจากขายข้าวแล้วขายฟางข้าวได้ด้วย นอกจากขายข้าวโพดแล้วขายต้นข้าวโพดได้ด้วย ถ้าเราพัฒนาเหล่านี้ครับ มันจะยกระดับประเทศ สร้างรายได้ประเทศ แล้วก็ยกระดับสังคมของประเทศไทยไปด้วยในตัว
โอ้ขอบคุณมากๆครับ ครับ คนไทยของเราเองเนี่ยขอให้มาใช้กันเยอะๆนะครับเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพแล้วก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับทางฝ่ายรัฐบาลนะฮะท่านเชิดพงษ์ดาราชครับเรียนเชิญครับ ผู้สนับสนุนรัฐบาลมาตลอดนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์กนะครับท่านผู้ทรงเกียรติในสภาทอล์กทุกท่านนะฮะผมเชิดพงษ์ดาราชฝ่ายรัฐบาลครับเราพูดกันถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเราพัฒนามากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณหมอได้ นำเสนอนะฮะนวัตกรรมต่างๆที่มาจากพืชมาจากธรรมชาติเนี่ยนะครับอันนี้รัฐบาลรับเรื่องแล้วก็จะสนับสนุนต่อผลักดันต่อโดยเฉพาะจานที่ดูดซึมดูดซับ
น้ำมัน
น้ำมันนะครับแต่ผมแนะนำทางที่ดีที่สุดไม่กินจะดีกว่า
ไม่กินน้ำมัน
ไม่กินเลยเนี่ยฮะไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยเนี่ยฮะถ้ารู้ว่าดึกแล้วอยากกินครับไม่ต้องรอให้จานดูดซับน้ำมันให้
ไม่กินอะไรเลย อันนี้ อ๋อแนะนำให้ไปเป็นองค์เทพเลยครับ
นะครับ
ไม่ต้องกินอะไรนะ
นะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีนะฮะทางรัฐบาลเองก็อยากจะพัฒนาหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ใกล้ตัวที่เป็นกระแสในตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าร่างทรงองค์เทพนี่มีเยอะมากในประเทศไทยผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับไม่เว้นแต่ละเดือนแต่ละปีนะฮะผมมองว่าเราคงจะต้องสื่อสารกับองค์เทพให้รู้เรื่องแล้วครับท่านประธานครับ
ทำยังไงครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะจะสร้างเทคโนโลยีในการแปลภาษาสำหรับองค์เทพกับมนุษย์อย่างเรานะครับ คือเวลาองค์เทพพูดอะไรมาเราต้องแปลภาษาให้เขาให้เรารู้เรื่องให้ได้เราจะได้ตอบสนองกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่าองค์เทพเอาสมมติจะแม่เดี๋ยวพ่อจะแม่เดี๋ยวโบเรโตเร็วอะไรมาเราไม่รู้จนองค์เทพทนไม่ไหวต้องบอกว่าอยากกินกาแฟเราถึงจะรู้ว่าองค์เทพไปกินกาแฟ ครับคุยกันมาตั้งนานไม่บอกกันดีๆอย่างเงี้ยฮะ
องค์เทพทนหิวกาแฟไม่ไหวก็เลยพูดเป็นภาษาเราออกมา
ครับนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราควรจะทำให้เทคโนโลยีอยู่คู่กับสิ่งที่คนไทยเป็นนะฮะให้สมดุลนะฮะอย่างองค์ดำแสนสิริเนี่ยผมว่าชื่อเขาก็น่ารักดีนะฮะเป็นเหมือนหมู่บ้านต่างๆนะครับอยู่ตามกรุงเทพและอยู่ตามประเทศไทยถ้าตรงนี้คือแสนสิริผมก็น่าจะองค์เทพแลนด์แอนด์เฮาส์แล้วนะฮะ เพราะว่าอยู่ในเครือเดียวกันแค่คนละหวีเท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นนี่นะครับท่านประธานครับผมว่าในยุคที่เราเลือกตั้งทีไร ผู้ชนะก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลสักทีเนี่ยนะฮะ เราจะให้ AI เป็นคนเลือกให้ครับ ใครที่จะเป็นผู้สมัครสสนะฮะหรือจะสมัครรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่เราจะมีตู้ AI นะครับตั้งอยู่ใครจะลงสมัครมาแสดงวิสัยทัศน์ที่ตู้นี้นะครับมาพูดนโยบายที่ตู้นี้บอกความรู้ความสามารถแล้วตู้นี้จะสัมภาษณ์เองเลยว่าคุณรู้เรื่องเศรษฐกิจแค่ไหนนะฮะรู้เรื่องเทคโนโลยีแค่ไหนสุขภาพแค่ไหนสาธารณสุขแค่ไหน ให้ตอบออกมาแล้วจากนั้นมันจะประมวลผลเองครับว่าคนนี้มีคุณสมบัติไหม แล้วเลือกให้เลยว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเอาคนที่เก่งและเจ๋งที่สุดนะฮะมีความรู้ความสามารถที่สุดใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอะไร AI เลือกให้หมดเลยครับใครเหมาะสมเป็นสสที่ไหน AI เลือกให้หมดเลยครับเพราะถ้าเราเลือกกันเองยังไงเราก็ไม่ได้คนที่เราเลือกครับเราก็ได้หน้าเดิมๆแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละฮะ แบบที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนั่งหลับอยู่อย่างเงี้ยฮะทุกท่านนะครับ ให้ AI เลือกให้จะดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมีกกต.ที่ต้องมาโอ้โหปีละเกือบ 6,000 ล้านบาทสูญเสียงบประมาณทำตู้ AI เอาไว้ให้เลือกตั้งแล้วเราจะได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพมีรัฐมนตรีที่เก่งทำงานได้เป็นและเหมาะสมกับกระทรวงนั้นๆรวมถึงมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ต้องให้ญาติผู้ใหญ่หรือคุณพ่อฝากให้เป็นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ท่านเชิดพงษ์ดาราชเนี่ย พูดนี่ไม่ดูคนข้างๆเลยนะ
นั่นแน่ จะจับหมวกกันน็อกใช่ไหมล่ะ ไม่ได้กินผมหรอกผมเอาซ่อนแล้ว